เอาไปใส่เบิ่งหรือว่าปรับประยุกต์ใส่ในสวนปลูกพริก ทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะลองบ่ต้องซื้อลองบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์เบิ่งค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพงคักน้ำมันก็แพง มีแต่แนวแพงๆเฮ็ดปุ๋ยใส่เองนี่ล่ะค่ะบำรุงดิน อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ได้ส่งผลเสียให้ดินของเราพร้อมดินก็จะได้บ่แข็ง ดินก็จะได้บ่ต้องเป็นกรดเราจะได้บ่ต้องมาเสียเวลาแก้ดิน แก้ดินเป็นกรดเป็นด่าง สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็จะพามาบำรุงพริกเนาะหลังจากที่เราเก็บออกไปแล้วได้สามมื้อค่ะบุ๋มก็จะมาบำรุงต้นพริกหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปรอบแรกเนาะค่ะก็จำเป็นที่สุดเลยคือจะต้องบำรุงค่ะบำรุงให้เขาให้เพื่อที่จะเก็บผลผลิตในรอบต่อไปเนาะให้ของเขาได้แตกคอเอ่อดอกตายอด แล้วก็แตกตายอตาดอกออกมาใหม่เนาะค่ะ ก็จะสูตรนี้ก็จะช่วยเร่งในการเจริญเติบโตแล้วก็เร่งให้ลำต้นของเขาแข็งแรงเนาะถ้าเขาเราดูแลบำรุงเขาอย่างดี หรือว่าดูแลให้บำรุงลำต้นของเขาให้สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยค่ะ เขาก็จะติดดอกออกผลมาให้เราเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะเร่ง เดี๋ยวบุ๋มจะหลังจากที่บุ๋มเก็บออกไปแล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะได้สามมื้อค่ะ หลังจากที่สามมื้อผลเขาก็แดงอีกเดี๋ยวบุ๋มจะได้มาเก็บออก มื้ออื่นพู้นล่ะค่ะบุ๋มจะได้มาเก็บ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มสิพามาบำรุงค่ะ ปุ๋ยบำรุงของบุ๋มก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมค่ะ สูตรจุลินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยขี้ม้า แล้วก็จะมีน้ำหมักเปลือกกล้วยค่ะบุ๋มก็จะบำรุงให้เขา มื้อนี้บุ๋มจะมาฉีดพ่นทางใบค่ะ ฉีดพ่นทางใบ ฉีดพ่นผล เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวบุ๋มจะมารดปกติค่ะก็จะรดทางรากพร้อมเนาะแต่ว่ามื้อนี้บุ๋มใส่แบบนี้ค่ะนี่ใส่ฟอกกี้ผสมหมดเลยค่ะบุ๋มฉีดไปแล้วพุ่นสองสามกระถางทั้งพุ่นค่ะ ในกระถางปลูกบักพริกในกระถางบำรุงให้เขาดีๆก่อน อากาศก็เริ่มเย็นลงเพลี้ยก็เริ่มมาแล้วค่ะ ของบุ๋มก็บ่มีสูตร เอ้ยบ่มีอัตราส่วนในการผสมเนาะค่ะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าคือจั่งบุ๋มเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นลิงก์ให้เบิ่งว่ากัน ว่ามีอิหยังแหน่เนาะถ้าเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเพิ่นก็จะรู้ว่าบุ๋มใส่อ่าปุ๋ยปุ๋ยอิหยังเนาะค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ใหม่ๆเดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นลิงก์ให้เบิ่งเนาะว่าปุ๋ยสำหรับใส่พริกใส่พริกในกระถางหรือว่าใส่ในกระสอบเนี่ยค่ะนี่ปุ๋ยบำรุงพริกเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่เราเฮ็ดเองนี่ล่ะค่ะบ่ต้องไปปุ๋ยเคมีอิหยังตามท้องตลาดต่างๆบำรุงเร่งบำรุง ที่เพิ่นอันนี้มัน มันแพงเนาะค่ะเนี่ยมาเฮ็ดใส่เองแบบนี้ค่ะเนี่ยฉีดพ่นมันเท่าใดก็ใส่เท่านั้นสามมื้อก็ฉีดไปเลยค่ะ ทุกสามมื้อสัปดาห์ละสองครั้งก็ฉีดไปเลยค่ะเพราะว่าของเรามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ประสิทธิภาพมันก็อาจจะน้อยกว่าปุ๋ยเคมีมันก็จริงค่ะแต่ว่าพูดถึงว่านะการให้ปุ๋ยอินทรีย์มันก็ประหยัด อีกแบบหนึ่ง อีก ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักที่เราเฮ็ดเองนี่ล่ะก็จะประหยัดแถมยัง ให้ผลผลิตดีพร้อมค่ะนี่ อีกอย่างดินเรามันก็จะได้บ่ต้องเสียดินก็จะได้ฟูดินก็จะได้ ร่วนซุยดีดินพอดินร่วนซุยดีแล้วรากเขาก็สิหาอาหารได้ง่ายขึ้นต้นของเขาก็สิแข็งแรง เจริญเติบโตค่ะเราก็สิสามารถปลูกพืชซ้ำๆได้อีก ตลอดปี ตลอดไปค่ะเนี่ยดิน ดินของบุ๋ม เนี่ยบุ๋มก็จะฉีดพ่นแบบนี้ค่ะ ฉีดพ่นบำรุงให้เขา ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใส่ได้ลดทั้งโคนต้น แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ได้ได้หมดค่ะบำรุงทุกส่วน น้ำหมักขี้ม้านี่น้ำหมักขี้ม้านี่ ได้ผลดีอีหลีค่ะอ๋อโฟกัสให้แน่ นี่แหละค่ะสูตรปุ๋ยของบุ๋มก็บ่ได้มีอิหยังยุ่งยากมากมายผู้ใดมีขี้วัวเนาะค่ะผู้ใดมีขี้วัวหรือว่าไผมีขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ขี้ไก่ขี้เป็ดนี่พืชผักบักเขือบักหยังก็มักคือกันเลยค่ะบักเขือบักพริก ปุ๋ยขี้ม้านี่ก็มักปีนี้บุ๋มก็ใส่แต่ปุ๋ยขี้ม้านั่นล่ะค่ะ ลองใส่บักพริกเบิ่ง นี่เห็นบ่ บักพริกบุ๋ม บ่ได้ยุ่งยากอิหยังปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่ค่ะเดี๋ยวไปฉีดต้นพุ่นต่อ ฉีดทางพุ่นเดี๋ยวสิว่าคือพามาฉีดแต่แต่ต้นเดียวแท้ เดี๋ยวเรามาฉีดต้นนี้ ต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดมาใหม่แล้วค่ะนี่ แตกยอด แตกตายอดแตกตาดอกมาใหม่แล้วก็สิรอเก็บ ชุดต่อไป พ่นให้เขา พ่นใต้ใบเดี๋ยวสายมากก็สิมีแดดแน่แดดลำไรเนาะ การให้ปุ๋ยนี่ก็จะให้ในช่วงที่แสงแดดอ่อนๆเนาะค่ะแสงแดดอ่อนๆในช่วงที่ปากพืชปากใบเขาเปิด นี่ด้านล่างเนี่ย ฉีดพ่นขึ้นไปเลยกรองให้ดีก่อนเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมีใส่สูตรนี้คือบุ๋มเนาะกรองเอาผ้าขาวกรองค่ะกรองมันจะได้บ่ต้องมาอั้นอั้นรูนี่อั้นรูกระบอกฉีดเนี่ยค่ะ จะได้บ่ต้องมาอั้น นี่ล่ะบุ๋มก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆต่อไปบุ๋มก็จะไปฉีดให้ทั่วให้ทั่วสวนเดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเบิ่งพริกขี้หนูเพราะว่าพริกขี้หนูกระถางต่อไป อันนี้บุ๋มจับมาอยู่ในโซนเดียวกันค่ะเป็นพริกหัวเรือพริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่บุ๋มเอามาอยู่ในโซนเดียวกันสามกระถางทางนี้นะเพราะว่าบุ๋มสิจับแยกเป็นโซนเป็นโซนไปเดี๋ยวอ่าคลิปต่อไปคลิปต่อไปทั้งผุนทั้งผุนเดี๋ยวบุ๋มจะพาไปอัปเดตพริกขี้หนูอีกสามกระถางสี่กระถางเป็นคลิปต่อไปเนาะค่ะคลิปนี้บุ๋มขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ค่ะถ้าเกิดผู้ใดสนใจสูตรนี้ลองเอาไปใส่เบิ่งหรือว่าปรับประยุกต์ใส่ในสวนปลูกพริกทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะลองบ่ต้องซื้อลองบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์เบิ่งค่ะเพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยราคาแพงคักน้ำมันก็แพงมีแต่แนวแพงๆเฮ็ดปุ๋ยใส่เองนี่ล่ะค่ะบำรุงดินอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ได้ส่งผลเสียให้ดินของเราพร้อมดินก็จะได้บ่แข็งดินก็จะได้บ่ต้องเป็นกรดเราจะได้บ่ต้องมาเสียเวลาแก้ดินแก้ดินเป็นกรดเป็นด่างอีกต่อไปเนาะค่ะนี่ลองใส่สูตรนี้เบิ่งก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ